สวัสดีครับ รู้ว่าถ่ายก็มาเลยนะลูก วันนี้เรียกร้องเกินเหตุครับผม มา คือเรียกร้องอยากออกคลิปมากอ่ะ เห่าอยู่นั่นแหละ ไม่ยอมหยุด ก็เลยต้องเอามาถ่ายคลิปให้หายเห่าก่อน ดู อย่าไปกัด นั่งดีๆนะนั่งคุยกันก่อน วันนี้เราจะมาคุยกันก่อน คือเป็นอะไร เห่าจิ้งจก คือมีจิ้งจกเดินผ่านไม่ได้ เห่า แล้วประเด็นคือจิ้งจกมันเยอะอ่ะ มันมี 4-5 ตัว คือพอเห่าปุ๊บผมต้องไปไล่จิ้งจกออกให้ มานี่มานี่มาคุยกันก่อนมาคุยกันก่อน ก็ มานี่เร็วๆมาเร็วๆมานั่งฟังพ่อเร็วๆ ให้พ่อบ่นก่อนเร็วๆ เร็วๆแกไม่ต้องเลย ไอ้ก็มานี่ มันไม่มีอะไรในนั้นอย่าไปกัดทิชชู่ มาเร็วๆมาเร็ว ฟังพ่อบ่นก่อนเร็วๆเอานั่งลงนั่งลงดีๆ แล้วเนี่ยไปเห่าจิ้งจกเนี่ยแล้วพ่อต้องไปไล่ให้ตลอดเนี่ย คือต้องเห่าจนถึงขั้นที่ว่าจิ้งจกมันหนีอ่ะมันเดินหนีเองอ่ะ แล้วให้ทำไงอ่ะ เนี่ยก็ต้องไปไล่จิ้งจกให้ พอจิ้งจกมันกลับมาเห่าอีกแล้ว ดูมัน คืออะไรมันจะแบบมันจะเห็นโก้เป็นคนที่แบบ จะเห็นอะไรขวางหูขวางตาไม่ได้อ่ะ โก้ต้องเห่าอ่ะคือเห่าในที่นี้คือเห่าไล่นะ คือความเข้าใจของโก้คือว่า ถ้าโก้เห่าแล้วเขาได้ยินเสียงเห่าของโก้เขาจะกลัวโก้อะไรอย่างเงี้ยครับ แล้วมันหนักหนักกับจิ้งจกนี่แหละ คือถ้าหนักกว่าจิ้งจกคงต้องนู่นแหละเห่ายุงนู่นแหละ คือตอนนี้จิ้งจกนี้ว่าหนักแล้ว แล้วมันมีอย่างเมื่อวานมี ไอ เขาเรียกว่าอะไรอะโก้ เอาไปถุงเท้า <laughs> พ่อ ถุงเท้าพ่อถึงถอนลง <laughs> เมื่อวานนี้ เขาเรียกว่าอะไรโก้เมื่อวาน มีคางคก พ่อเปิดประตูทิ้งไว้ครับผมออกไปกวาดข้างนอกคางคกเข้ามา เป็นเรื่อง ไอ้คางคกก็กระโดดยงยงอยู่นั่นแหละไม่รู้เรื่องรู้ราวไอ้นี่พอเห็นเท่านั้นแหละเห่าไล่คางคก ไม่รู้จะพูดยังไงกับมันละ ดู เอาลองดูดิเนี่ย ที่มันเล่นไม่เป็นเนี่ย เอาลองดูดิ นั่งก่อน ปุ๊บกัดปุ๊บอย่างนี้เลยนะลุงนะ อ่ะดูปุ๊บ มา <laughs> เออยังดีกว่าลูก โอ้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 มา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  เดี๋ยวพ่อให้กิน อกไก่ปะสุ เอาไงดีเราเนี่ย พ่อต้องไปจัดการ อีจิ้งจกให้อีกแล้วเนี่ย หรือว่าไงเนี่ยถึงจะเลิกเห่า <laughs> ดูหน้าตาโอ้ยโก้เอ้ยอยากให้พ่อถ่ายคลิปให้ก็ไม่บอก <laughs> ลุกลี้ลุกลนจริงๆเลย มันยังอยู่ในนี้ <laughs> ไม่แกล้งไม่แกล้งไม่แกล้ง อ่ะ อุ้ยอุ้ย กัดมือกัดมือ อ่ะสรุปเราจะยังไงเนี่ยยังจะเห่าจิ้งจกต่ออยู่ไหมเนี่ยฮะ ฮะ ฮะ ขี้เกียจไปไล่ให้แล้วนะเนี่ย ไปนอนได้แล้ว โอเค ไปนอนนะทีเนี้ยอย่าป่วน <laughs> โอเคครับผม โอ้ขอตัวไปนอนก่อนนะครับไป